พระธาตุขามแก่น เสียงแคนดอกคูณ ศูนย์รวมผ้าไหม ร่วมใจผูกเสี่ยว เที่ยวขอนแก่นนครใหญ่ ไดโนเสาร์สิรินธรเน่ สุดเท่เหรียญทองแรกมวยโอลิมปิก สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ พบกับครูนามในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ สักครู่นะคะที่ทุกท่านได้ยินไปนะคะ นั่นก็คือคำขวัญประจำจังหวัดขอนแก่นนะคะ ซึ่งขออนุญาตนำมาประกอบในการสอนในวันนี้เนาะเนื่องด้วยภาพที่ท่านเห็นตรงหน้าต่อไปนี้นะคะ นี่ก็คือพระธาตุขามแก่นนะคะ ซึ่งถือเป็นพระธาตุสำคัญเนาะคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดขอนแก่นนะเพราะว่าพระธาตุนี้นะคะ ถือเป็นพระธาตุที่เป็นต้นกำเนิดของชื่อจังหวัดเลยก็ว่าได้นะคะ และแน่นอนค่ะ เมื่อพูดถึงจังหวัดขอนแก่นนะคะ จังหวัดที่เป็นถือว่าเป็นมหานครแห่งอีสานเนี่ยนะคะ แน่นอนเลยว่าวันนี้เราก็ยังอยู่ในเรื่องเดิมนะคะ ในเรื่องราวของภาษาถิ่นอีสานนั่นเองนะคะอ่าวันนี้เป็นตอนที่สามแล้วนะคะสำหรับเรื่องเรื่องภาษาถิ่นอีสานนะคะอ่าโดยในวันนี้นะคะ ครูนำจะมาในเรื่องราวของหมวดหมู่อ่าไอเอ่ยนี่เห็นภาพไหมเอ่ยผักและผลไม้นั่นเองนะคะอ่าโดยคุณนำนะคะจะขออนุญาตพูดเนาะเพื่อให้มันเป็นองค์ประกอบเดียวกันกับเรื่องราวของภาษาเหนือที่เราได้เรียนไปผ่านมานะคะอ่าโดยในวันนี้เนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มเนาะเรียนรู้ผักและผลไม้ในภาษาถิ่นอีสานกันก่อนดีกว่า ดูซิว่าเขาจะเรียกเหมือนภาษากลางไหมเหมือนภาษาเหนือไหมจะเหมือนหรือจะแตกต่างอย่างไรเดี๋ยวเรามารู้พร้อมกันเลยจ้า อันแรกนะคะอาเห็นเป็นแท่งสีเขียวๆอย่างนี้นะคะ นักเรียนดูออกไหมลูกว่าเป็นรูปภาพของอะไรคะนี่คือแตงกวานะคะอ่าแตงกวานะคะ ในภาษาถิ่นอีสานนะคะ เขาจะมีคำเรียกว่า บักแตงนะคะอ่าบักแตงนะคะแปลว่าแตงกวานะคะอ่าแล้วคราวนี้นักเรียนสงสัยไปว่าแตงเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่ชนิดเดียวถูกไหมคะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยในการเรียกแตงชนิดอื่นเนี่ยเขาก็จะมีคำเรียกเฉพาะ เช่นแตงสาลีเขาเรียกว่าแตงสำลีนี่เป็นต้นนะคะ บักแตง บักแตงสำลีนั่นสิเป็นต้นนะลูกนะ หรือแตงไทยก็เรียกว่าบักแตงไทยอ่ะก็คือแค่เติมข้างหลังเข้าไปนะคะ แต่ถ้าพูดถึงว่าเป็นแตงกวาเนี่ยเขาจะเรียกว่าบักแตงนะคะ บักแตงอย่างเดียวนะ บักแตงเฉยๆนะคะ ไม่มีคำสร้อยต่อท้าย ไม่มีการขยายความต่อท้ายนะลูกนะอ่าต่อมานะคะ อ่าเห็นเป็นฝักกลมๆอย่างนี้แน่นอนเลยว่านี่คือข้าวโพดนะลูกนะอ่าข้าวโพดนะคะ ในภาษาอีสานหรือภาษาถิ่นอีสานเนี่ยเขาจะเรียกกันว่า ข้าวโคตร ข้าวโคตรนะคะอ่า ภาษาถิ่นอีสานเนี่ยว่าเวลาออกเสียงคำว่าข้าวนะคะมันจะออกเสียงคล้ายๆคำว่าเข่าเนาะก็จะเหมือนเป็นเสียงสระเอานะคะอ่าและมีไม้เอกเนาะเหมือนหัวเข่าเรานั่นแหละนะคะคำว่าข้าวเนาะส่วนคำว่าโพดนะคะก็เป็นการเปลี่ยนเสียงไปเลยเปลี่ยนจากพอพานนะคะเข้าสู่โหมดของภาษาอีสานปุ๊บเขาจะกลายเป็นคอควายนะคะแต่ว่านี่ไม่ใช่กรณีทุกอย่างนะอย่างที่บอกไปเนาะมันแล้วแต่กรณีแล้วแต่การเรียกขานของแต่ละพื้นที่ไปนะคะอันนี้ก็คือแค่ตัวอย่างเนาะของคำนะคะอ่าภาษาอีสานจะเรียกข้าวโพดว่าข้าวโพดนะคะ ฟังเพลงม่วนๆจ้านะคะต่อมาจ้า นะคะอ่า อันนี้นะคะผลกลมๆเป็นหยักๆนะคะนี่คือฟักทองนะคะอ่า อันนี้ถ้านักเรียนเคยไปเห็นเนาะอ่าฟักทองอ่าบางพื้นที่เนาะก็จะมีลูกเล็กลูกใหญ่แตกต่างกันไปนะคะแต่ว่าโดยรวมมันเนี่ยเขาก็จะใช้คำเรียกเหมือนกันหมดนะคะอ่า ภาษาอีสานนะคะจะเรียกฟักทองว่าบักอึนะคะบักอึอึตัวนี้ไม่ได้แปลว่าอุจจาระนะลูกนะครูขออนุญาตพูดก่อนนะคะตรงนี้นะคะบักอึตัวนี้เนาะ สันนิษฐานนะคะสันนิษฐานมาจากคำว่าอึกนะคะอึกอ่าคือมันอึกกระทึกอะลูกการสันนิษฐานบอกว่าน่าจะมาจากคำว่าอึกกระทึกคือด้วยความที่ฟักทองนะคะมันเป็นพืชที่เนาะเวลาออกผลเนี่ยผลของเขาเนี่ยนะคะจะมีความใหญ่ใหญ่แล้วก็แบบ เขาเรียกว่ามีเปลือกที่แข็งและหนานะคะมันก็เหมือนความอึกความอึดนั่นแหละนะคะก็เลยน่าจะเป็นการกลายเสียงจากคำว่าอึกคำว่าอึดนะคะมาเป็นคำว่าอึนะคะก็เลยเรียกเขาว่าบักอึนะลูกนะอ่าไม่ได้หมายถึง สิ่งที่นักเรียนกำลังคิดนอกเหนือจากนี้นะอ่าน่าจะมาจากการกลายเสียงของการเรียกขานนะจ๊ะต่อมาค่ะ อันนี้นะคะคือฝรั่งนะคะฝรั่งเออไม่ใช่ฝรั่งที่เรียนพูด hello good morning นะลูกนะไม่ใช่นะคะไม่ใช่ฝรั่งที่เป็นคนนะฝรั่งที่เป็นผลไม้นักเรียนไม่สามารถเดินไปตลาดแล้วไป good morning ไม่ได้นะคะเขาไม่ตอบโต้นะลูกนะอันนี้คือผลไม้นะคะ ฝรั่งนะคะฝรั่งตัวนี้เนาะภาษาอีสานต่างเรียกว่าบักซีดานะคะบักซีดาแปลว่าฝรั่งนั่นเองนะคะสีดาตัวเดียวกับนางสีดาเลยลูกเออตัวเดียวกันเลยค่ะตัวเดียวกับนางสีดาที่เป็นภรรยาของพระรามในเรื่องรามเกียรติ์เลยค่ะนะคะ อันนี้เนาะครูขออนุญาตเนาะอันนี้ การสันนิษฐานที่มาของการเรียกอันนี้ครูนำไม่ทราบจริงๆต้องขออภัยด้วยนะคะอ่า ครูนำก็พยายามศึกษาหาแล้วนะคะว่าทำไมถึงเรียกว่าบักสีดานะคะแต่ว่าข้อสันนิษฐานที่ครูนำเคยได้ยินมานะคะ เขาบอกว่ามันมาจากสี สีของผลน่ะมันจะมีความด่างนะคะ คาดว่าน่าจะมาจากคำว่าบักสีด่างนะคะบักสีด่างเพราะว่าคำว่าบักเนี่ย ถ้าภาษาอีสานเนี่ยมันหมายถึงผลหมายถึงลูกนะคะหมายถึงผลไม้ทุกชนิดอ่ะอ่ะจะมีอ่าคำว่าบักเนาะมาเป็นมาเป็นตัวเกริ่นเนาะส่วนใหญ่นะคะส่วนใหญ่ใช้คำว่าบักก็ถือเป็นลูกเป็นผลอย่างเงี้ยนะคะน่าจะบอกลูกสีด่างอะไรเงี้ยเพราะว่า ผลของฝรั่งเนาะ อ่าถ้าตามที่เราเคยเห็นนะที่เขาไม่ใส่สารอะไรเลยนะมันก็จะมีสีออกด่างๆคือเป็นด่างสีน้ำตาลนะคะคาดว่ามาจากมาจากการเรียกขานอย่างนี้เนาะอ่าแต่แต่ถ้าผิดพลาดประการใดหรือมันมีข้อมูลอื่นที่โต้แย้งได้อันนี้ก็ขออนุญาตขออภัยด้วยนะคะต่อมาค่ะ อันนี้นะครับเลมอนนะคะแต่ว่าคุณนำขออนุญาตยกมาเป็นตัวอย่างกันแล้วกันนะคะอ่าก็คือมะนาวนั่นเองนะคะอ่าจริงๆมะนาวภาษาอังกฤษเราเรียก lime ใช่ไหมลูกอ่า L I M E lime นะคะไม่ใช่ไม่ใช่เลมอนนะคะเลมอนก็คืออีกรูปแบบหนึ่งนะคะอ่ามะนาวนะคะมะนาวเนาะในภาษาถิ่นอีสานจะเรียกว่าบักนาวนะคะอ่าคำว่ามะข้างหน้าเนี่ยแปลงร่างเป็นคำว่าบักทันทีนะคะ ซึ่งกรณีนี้ก็ยังรวมไปถึงมะพร้าวมะขามด้วยเพราะว่ามะพร้าวนะคะในภาษาถิ่นอีสานเราก็จะเรียกว่า บักพร้าวนะคะอ่าบักพร้าวส่วนมะขามเราก็จะเรียกว่ามะขามนะคะ ทุกครั้งที่มีคำว่ามะนำหน้ามะม่วงก็เหมือนกันมะเฟืองมะไฟมะใดๆก็แล้วแต่นะคะเมื่อเข้าสู่หมวดภาษาอีสานนะคะคำว่ามะจะกลายเป็นคำว่าบักทันทีนะคะอันนี้ไม่ได้คำหยาบนะเป็นภาษาเฉพาะถิ่นจริงๆนะคะต่อมาค่ะ ว้าวนะคะผลสีส้มแดงอย่างนี้แน่นอนเลยว่ามันคือลูก มะเขือเทศอ้าวอันนี้นักเรียนน่าจะพอเก็ตแล้วแหละมั้งคุณนำคะมีคำว่ามะนำหน้าค่ะมะเขือเทศแสดงว่าภาษาอีสานเรียกบักเขือเทศแน่นอนถูกไหมคะคุณนำคะ โนโนค่ะลูกมะเขือเทศนะคะมีการเรียกขานอีกแบบหนึ่งนะคะอันนี้เป็นกรณีอีกกรณีพิเศษหนึ่งนะคือเขาจะเปลี่ยนชื่อไปเลยเนาะเนื่องด้วยเนาะที่คุณนำได้บอกไป ก่อนหน้านี้ที่คุณนำบอกว่ามะมะทั้งหลายแหล่เนี่ยจะเป็นคำว่าบักถ้ามะม่วงก็จะเป็นบักม่วงนะคะแต่ในกรณีของมะเขือเทศเนี่ยเขาเปลี่ยนชื่อนะคะเขาเป็น บักเขียเคียนะคะบักเขียเคียนะคะอุ้ย ถ้าอ่านักเรียนต้องเอเซนในการใช้ภาษานิดนึงนะคะถ้าคุณนำผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะคะคำว่าบักตรงนี้คำว่ามะนะคะส่วนคำว่าเขือนะคะมะเขือเนี่ยคำว่าเขือเนี่ยพอเป็นภาษาอีสานปุ๊บนะคะจะเปลี่ยนกลายเป็นสระ เอียนะคะ เปลี่ยนจากเอือเป็นเอียเนาะจากเขือก็เป็นเขียนะคะ คือเปลี่ยนรูปของสระไปเลยเนาะส่วนคำว่าเครือข้างหลังนะคะ มาจากลักษณะนะคะอ่าคำว่าเคียเคียตัวนี้เนาะมันมาจากคำว่าเครือ เครือที่เป็นเถาวัลย์น่ะสระเอคอควายรองเรือสระอือออ่างเนาะจริงๆเรียกว่าสระเอือนั่นแหละนะคะคอเอือเครือคอรอเอือเครือตรงนั้นนะคะพอเป็นภาษาอีสานเนาะอย่างบอกไปว่า จากสระเอือนะคะจากสระเอือเนาะเขาก็จะกลายร่างมาเป็นสระเอียและคราวนี้ภาษาอีสานนะคะเขาไม่มีเสียงตัวรองเรือเพราะฉะนั้นจึงตัดเสียงรอเรือไปเลยเนาะจากเครือมาเป็นคำว่าเคลียนะคะเนื่องด้วยนะคะ ลักษณะต้นของมะเขือเทศเนี่ยนะคะเขาจะขึ้นเป็นเครือเป็นเถาเนาะอ่าก็คือมันเป็นต้นนี่แหละแต่ว่ามันขึ้นออกมาเป็นแบบเป็นพุ่มเป็นเครือออกนะคะมันก็ไม่ได้เป็นไม้เลื้อยซะเลยแต่ก็ไม่เป็นไม้ยืนต้นซะเลยนะคะอ่าจากลักษณะนี้เนาะเขาก็เลยนำมาเรียกขานนะคะว่าเป็น บักเขือ เอ่ยบักเขียเคียนะคะก็คือมะเขือที่เป็นเครือนั่นแหละนะคะมะเขือเครือนะคะอ่าก็คือจากลักษณะของต้นของเขานั่นแหละนะคะ หรือบางพื้นที่นะคะจะคล้ายเคียงกับภาษาเหนือนั่นก็คือเขาจะเรียกว่าบักเขียสม บักเขียสมนะคะบางพื้นที่ก็เรียกแบบนี้เนาะอยู่แต่ละพื้นที่เนาะเขาอาจจะเรียกไม่เหมือนกันเหมือนบ้างแตกต่างบ้างนะคะตามแต่ละท้องถิ่น อันนี้นะคะก็คือ มะละกอนะคะมะละกอที่เอาไปตำส้มตำปลาย่าป๊อกป๊อกนั่นแหละนะคะ มะละกอตัวนี้นะคะภาษาอีสานเขาจะเรียกว่า บักหุ่งนะคะบักหุ่งนะคะอ่าใครเคยไปร้านอาหารอีสานนะคะเขาจะมีเมนูตำบักหุ่งนั่นก็คือส้มตำมะละกอนั่นเองนะคะอ่า ใครเคยไปเที่ยวขอนกงขอนแก่นอย่างนี้นะคะเขาก็จะมีคำเรียกว่าบักหุ่งนะคะตำมะละกอนะคะส้มบักกอแล้วแต่พื้นที่นะคะอ่าแล้วแต่จะเรียกนะคะบางที่ก็เรียกว่ามะละกอว่าบักกอก็มีนะคะอ่าบางพื้นที่ก็เป็นบักหุ่งนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่เนาะ ที่คุณหูเราจะเป็นคำว่าบักหุ่งมากกว่านะคะอ่าบางพื้นที่ก็ อะไรอ่ะ อ่าบักกอ บักละกอก็มีนะคะเปลี่ยนจากม้าเป็นบักเลยก็มีนะคะบักละกอก็มีเนาะแล้วแต่ละพื้นที่นะคะเราไม่สามารถที่จะไปฟรีกได้ว่าเขาต้องพูดเหมือนเหมือนที่คุณมันนำเสนอนะคะต่อไปค่ะ โอเนี่ยบักแตงโมนะคะอ่าบักโมนะคะภาษาอีสานนะคะแตงโมในภาษากลางนะพอเข้าเป็นภาษาอีสานปุ๊บจะเรียกว่าบักโม แต่ มันก็มีบางพื้นที่ที่เขาเรียกว่าบักแตงโมนะคะเออก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่นั่นแหละนะคะแต่ว่าที่ครูนำเคยได้ยินแล้วก็คุ้นชินกันดีนะคะก็จะเป็นคำว่าบักโมอ่าก็คือลูกของแตงโมนั่นแหละนะคะอย่างที่บอกไปเนาะว่าบางครั้งเนาะจากจากของแตงกวานะคะที่เขาเรียกว่าบักแตงนะคะถ้าเป็นแตงชนิดอื่นก็แค่เติมคำระบุข้างหลังเช่นแตงไทยก็เป็นบักแตงไทยอ่ะแตงโมก็เป็นบักแตงโมอ่ะอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็คือแค่แค่เติมด้านหลังเป็นการระบุสายพันธุ์เท่านั้นนะคะต่อไปค่ะ ว้าว มีตารอบตัว มีหัวเป็นพุ่มอย่างนี้แสดงว่ามันคือลูกสับปะรดนะคะสับปะรดนะคะ ในภาษาอีสานจะเรียกว่าบักนัดนะคะอ่าบักนัดเนาะคล้ายๆกับภาษาเหนือภาษาเหนือเรียกขนัดใช่ไหมลูกแต่ภาษาอีสานเรียกบักนัดนะลูกนะคล้ายๆกันนะคะอ่าบักนัดนะคะก็คือสับปะรดนั่นเองจ้า ต่อมาค่ะอันนี้คือรูปของ ถั่วฝักยาวอ่าถั่วฝักยาวนะคะลักษณะเป็นกลมทรงรีอย่างนี้เนาะแน่นอนเลยว่านะคะอืมคือถั่วฝักยาวอย่างแน่นอนถั่วฝักยาวนะคะอ่าในภาษาถิ่นอีสานเราจะเรียกกันว่า บักถั่ว นะคะบักถั่วนะคะบักถั่วอ่าสำเนียงยังไงก็ได้นะคะแต่ว่าใช้คำที่คล้ายเคียงกันหมดนะคะคำว่าบักถั่วนะคะก็คือถั่วฝักยาวอ้าวคุณนำแล้วถ้าเกิดว่าหนูไม่เรียกถั่วฝักยาวทำไงคะหนูไปเห็นถั่วเหลืองเหรอคะถั่วลิสงเหรอคะอ่าเหมือนกันกับกรณีแตงกวาเลยลูกนะคะ นักเรียนยืนพื้นคำว่าถั่วฝักยาวนะไว้เลยนะคะอ่าถั่วฝักยาวเนี่ยถ้าภาษาอีสานเรียกบักถั่วนะคะเออยืนพื้นคำนี้ไว้แล้วก็ไปเติมสร้อยข้างหลังเอาค่ะลูกเช่น ถั่วเหลืองก็เรียกบักถั่วเหลืองถั่วแดงก็บักถั่วแดง ถั่วลิสงก็บักถั่วลิสงหรือบางที่เรียกบักลิสงเลยก็มีเออแล้วแต่พื้นที่นะคะแล้วแต่ภูเออเขาเรียกว่าอะไรนะพื้นภูมิของภาษานะคะก็แตกต่างกันไปเหมือนบ้างแตกต่างบ้างเป็นเรื่องปกตินะจ๊ะ อ่าสำหรับวันนี้นะคะคุณอำก็ขออนุญาตจบการสอนในเรื่องราวของภาษาถิ่นอีสานนะคะหมวดหมู่ของพืชผักผลไม้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะอันนี้แค่เป็นตัวอย่างเนาะของคำเฉยๆนะคะจริงๆอ่ะมีอีกมากมายเลยนะคะน้อยนุ่งน้อยนาอะไรอย่างงี้โอ้ยมีคำเรียกเยอะแยะมากมายอ่าขนุนพุทราลำไยมีหมดเลยค่ะนี่แค่ตัวอย่างเล็กๆน้อยๆเนาะเอามาให้นักเรียนเนี่ยได้ศึกษากันบ้างนะคะซึ่งอาจจะ ตรงกับที่นักเรียนเคยได้ยินหรือไม่ตรงนะคะในแต่ละบางพื้นที่นะคะ เพราะว่าแต่ละพื้นที่ก็พูดไม่เหมือนกันนะคะอ่ะถ้าตรงก็โอเคขอบคุณมาก แต่ถ้าเกิดว่าไม่ตรงก็ขอประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยเนาะเนื่องด้วยภาษาถิ่นเนาะมันมีความหลากหลายมากจริงๆในประเทศไทย ในแต่ละภูมิภาคก็แตกต่างกันไปนะคะ เพราะฉะนั้น หากตรงหรือไม่ตรงอย่างไรก็ขอขอบคุณและขออภัยนักเรียนและผู้ชมทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูนำก็ขออนุญาตนะคะ จบการสอนแล้วแหละไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ เราจะยังอยู่ในเรื่องราวของภาษาถิ่นอีสานอยู่ แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้น ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ